สวัสดีครับผมทุกคน ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 7:37 นะครับผม เป็นวันพฤหัสที่ 10 มิถุนายนนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าผมทำไมต้องพูดเวลาก่อนเปิดคลิปทุกครั้งเลย LINE Rangers เหตุผลแรกเลยนะครับ คือพวกคุณจะได้รู้ครับว่าผมอัดคลิปตอนเท่าไหร่ เหตุผลที่2นะครับ ถ้าผมสุ่มได้ภายในระยะเวลาประมาณนี้ ครั้งต่อไปผมก็จะมาสุ่มในระยะเวลาประมาณนี้อีกครับผม <laughs> โอเคนะทุกคนนะ วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มเกียร์ 600 Ruby กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้ตั๋วเปิดหาตัวนี้ด้วยครับผม นักบวชหญิงนะครับผม มาตกลงกัน นี่นะครับผมเราจะมาสุ่มเกียร์ชิ้นนี้กันนะครับไอศครีม goblinslayer นะครับ รับของก่อน login วันนี้ รับมาให้หมดอะไรรับได้รับมา แพ็คนี้เติมแล้ว login 3 วันพอดีรับมา ผมจะมาสุ่ม ID นี้ 400 Ruby นะครับ ซึ่งอันนี้ผมอัดใน iOS มีอยู่ 200 ซึ่งเพชรใน Android มีอีก 200 นะครับ เดี๋ยวเราค่อยสลับ แล้วก็ ID หลักนะครับ อีก 200 Ruby ผมบอกเลยนะ ถ้า ID นี้นะครับ ใน 400 Ruby 7 ดาวชิ้นใหม่มาอย่างน้อย 1 อันนะครับ เดี๋ยวผมเติมแพ็กการ์ดเรนเจอร์โชว์เลยครับ ถ้ามันมาผมจะเติมนะครับผม ถ้ามันมาผมจะเติมนะครับ จะเติมนะครับ งั้นคลิปนี้เราไม่รีรอครับ20 ตั๋วนะครับผมเอาเรนเจอร์ก่อนแล้วกัน นักบวชหญิงมาก็ดีนะ เพราะผมยังไม่มีตัวของโคโลโบนี้เลยสักตัวนะครับผมยกเว้นตัวแจกฟรีนะ กดยกเลิกไม่ต้องครับ กดตกลงเลยครับผม ถ้ามาก็ดีนะครับผม แต่ถ้าไม่มาก็มันก็ไม่ดีสิถ้าไม่มา <laughs> โอ้ทหารยามไหม กด5ตั๋วอีกครั้งนะครับ กดตกลงเลยนะครับผม คือผมไม่รู้จะบ่นอะไรกับอย่างนี้แล้วอะครับผมก็มันชักจะชินแล้วอะทุกคนเข้าใจไหม <laughs> ไม่ กดยกเลิกสัก2ครั้งนะครับ กดครั้งที่3นะครับ1 2กดตกลง อันนี้เป็นสูตรจากที่ทางบ้านบอกมานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคอมเมนต์นะครับ ก็ตามนั้นนะครับผม ผมละงึดแน่ อีก5ตัวนะครับ กดตกลงเลยนะครับผมมันคือไม่รู้จะขออะไรแล้ว มาเหอะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
โอเคนะครับ ตัดไปครับตั๋วหมดไปแล้วนะครับผมทุกคน เราจะมาเข้าของจริงกันก็คือเกียร์นะครับ ถ้างั้นมาเอาสูตรตามที่มีคนคอมเมนต์มานะครับว่ากดยกเลิก2ครั้งแล้วกดตกลงนะครับผม ถ้างั้นมาครับผม รวดเร็ว1 2กดตกลงเลยครับ มาเถอะนะ เดือนนี้ยังไม่มีอะไรของใหม่ๆของโคลาโบเลยที่เป็นแบบดีๆอ่ะ ต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ขอ7 ดาว ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นสุดท้าย yes ตกลงนะครับ เอาออกแล้วทำไงครับ พูดไว้เต็มปากเต็มคำ เดี๋ยวผมเติมแพ็ค249เลย เดี๋ยวผมเติมแพ็ค249เลย ถ้างั้นเดี๋ยวเรารีบเติมแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยนะครับผม ยืนยันลายนิ้วมือครั้งนี้ <laughs> สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อเลยนะครับผม ก็ถ้ามาอีกชิ้นก็ผมจะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ LINE Rangers ขอแล้วนะ สูตรยกเลิก2ครั้งกดตกลงนะครับผม เราจะใช้ต่อเลยนะครับ1 2ตกลงครับผม โอ้นะมะนะโม ถ้ามาอีกครั้งก็ขอบคุณอย่างมากนะครับ จะดาวแล้วครับขอเลย อีกสักอันไป มาอีกสักอันไป ให้โลกมันรู้ว่าดวงผมมันดวง อันสุดท้าย
Nope.
เอ้ยแต่อันนี้ก็ได้ถุงมืออันนี้มานะครับพลังชีวิตซะเยอะเลยมันก็โอเคนะครับผมอันนี้แต่เราก็ได้7ดาวแล้วเราอย่าบ่นนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราข้ามไป ID หลักอีก200เพชรกันเลยครับผม โอเคทุกคนเรามาอยู่ใน ID หลักของผมกันแล้วนะครับขอละถ้ามาใน ID หลักผมพูดอีกครั้งเลย <laughs> ถ้ามาใน ID หลักเดี๋ยวผมเติมแพ็ค249ใน ID หลักด้วยเอาเลยผมรับปากเลย ถ้างั้นเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคนเพื่อเป็นการไม่รีรอเราจะใช้สูตรยกเลิก2ครั้งแล้วกดตกลงเอ้ยขาดตั๋ว1ใบว่ะทุกคนขาดไม่ได้ซื้อครับไม่เป็นไร สุ่มตัว2ครั้งนะครับถ้ามาก็ดีนะครับยกเลิก2ครั้งกดตกลงนะครับ1 2ตกลงแต่ถ้าเกียร์7ดาวชิ้นใหม่ออกตอนสุ่มเกียร์นะครับผมจัดอีกเลยครับแพ็ค249ตัวจะมาไหม
Hello, motherfucker.
โอ้พีจีน มาบอหรือเปล่า ยกเลิก2ครั้งกดตกลงอีกนะครับผม1 2ตกลงครับผมแต่คือผีจีนมันหาตอนไหนก็ได้อะทุกคนเมื่อกี้เอาโคโลบูมาก็ได้นะ <laughs> เบ้ โอ้ตัวกันบิด <coughs> แล้วเราก็เข้าสู่ช่วงจริงจังถ้าเกียร์7ดาวชิ้นนี้หรือว่าเป็น7ดาวชิ้นไหนของโคลโบก็อปลินสเลเยอร์ออกผมจะเติมแพ็ค249 ID หลักด้วยครับผมแต่จะมาไหมยกเลิก2ครั้งกดตกลงนะครับ1 2ตกลงข้าพเจ้ารับปากแล้วถ้ามาข้าจะเติมแต่ถ้าเจ้าไม่มา ข้าก็จะไม่เติมและข้าก็จะเสียใจมากๆด้วย ชิ้นต่อไปนะครับ ID หลักนะ ID หลักเป็น ID ที่เจ็บที่สุดเลยนะมาเถอะ ชิ้นต่อไปนะครับ
Nope.
ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ เอาชิ้นสุดท้ายแล้วเหรอ
เอาจะสุดท้ายแล้วเหรอ
น่าเห็นใจ โอ้สรุป200ไม่ออกนะครับผมทุกคนใน ID หลักแต่คือเราได้ใน ID รองมาแล้วก็มันโอเคไหมมันก็โอเคนะครับได้ใน ID รองมาแต่ว่า ID หลักคือมันเป็น ID ที่เจ็บที่สุดอะทุกคน ถ้างั้นก็ประมาณนี้แหละนะครับคลิปนี้ก็ได้เกียร์7ดาวมา1ชิ้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จใน ID ใหม่ ID ใหม่นี่รู้สึกจะเป็น ID บัฟดวงนะครับก็ ID นี้ก็น่าจะอยู่กับผมไปตลอดเลยครับ <laughs> ยังไงคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็ ขอบคุณสูตรยกเลิก2ครั้งกดตกลงนะครับผม <laughs> ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบายไปแล้ว อย่างน้อยก็ได้แล้ววะ